ร่วมรายงานสภาพอากาศบ้านเราโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอากาศบ้านเรามาแล้วจ้า
เอ้ยง่วงง่วงไม่รู้ทำอะไรวะเอ้ย
อะไรของเธออัครเดชอุ้ยหาวใหญ่เบอร์นี่ไปอดหลับอดนอนที่ไหนมันเนี่ย
โอ้โหพี่สองข้างบ้านนะครับทำก่อสร้างอ่ะเสียงดังโครมครามทั้งวันทั้งคืนเลยทำเล่นผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแต่ผมจัดการเสร็จเรียบร้อย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเธอไปโวยวายเอาเรื่องกับเขาแล้วอ่ะ
เปล่าครับเขาทำเสร็จพอดี
อ๋ อปะโทนึกว่าจะห้าวไปเอาเรื่องกับเขาดีแล้วดีแล้วก็หาเวลาไปพักผ่อนซะนอนให้มันเพียงพอว่าแต่คุณผู้ชมคะคำว่าเสียงดังโครมครามในภาษาเหนือเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรอะคะเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนจ้า ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้มีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเช็คสภาพอากาศบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราค่ะเสียงดังโครมครามในภาษาเหนือเนี่ยเขาอู้ว่าจะได้เดี๋ยวไปติดตามกับพี่เจมส์ชมพูนุชสิจ๊ะ
เสียงดังอึกทึกคึกโครมภาษาเหนือจะพูดว่าดังทึดทึดยกตัวอย่างนะคะ ข้างบ้านเนี่ยดังทึดทึดเพราะว่ามีก่อสร้างอยู่ นั่นก็หมายถึงว่าข้างบ้านเนี่ยเสียงดังโครมครามเลยเพราะว่าเขามีก่อสร้างอยู่ค่ะ
ขอบคุณพี่แจมค่ะได้เรียนรู้ภาษาเหนือเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายนะคะ
เอ
อะไร
อง่วงง่วง
เอาหาวเบอร์ใหญ่มาอีกแล้วนี่ปะทอหาวเสียงดังไม่เท่าไหร่กลิ่นเนี่ยปรับปรุงหน่อยนะฟันแปรงบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้อุ้ยอะไรบ่นตลอด